รอบกี่ปีนี่
น่าจะประมาณ3 ปี
เออ ที่ห่าง
สอง
เอาไม่ได้ตั้งแต่มีลูกเหรอ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เล่นเรื่อง มามี่ที่รักไทย
อ่า
ใช่ค่ะช่อง 3
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าอยากกลับมาอีกครั้ง
ที่ชอบตัวบทด้วยแหละอย่างที่บอกเราไม่เคยเล่นที่เป็นดราม่าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยชอบตัวบทแล้วก็เป็นซีรีส์รีเมคจากทางเมืองนอกด้วยก็เลยรู้สึกว่า
จ้ะ
น่าสนใจดีนะ
แสดงว่าความดราม่านี้อยากเสพความดราม่า
อยากเสิร์ฟความดราม่าแล้วตอนแรกอ่ะเห็นว่ามันเป็นซีรีส์เนาะแล้วเขาบอกว่า10
เออ
ตอนแล้วรู้สึกว่าโอ๊ย10 ตอนใช้ไม่กี่วันก็เสร็จ พอตอบตกลงปุ๊บไปไปมาเขาบอกว่า ทางทีมบอกว่าทำ2ซีซั่นเลย
โอ้
จองตัวไว้แล้วเหรอ
จองตัวไป2 ซีซั่นเลย
สองซีซั่น
อ้าว
20ค่ะ ก็เลย
อ่ายาวละ
งานยาวแล้ว
งานยาวเลย
อย่างที่บอกพอเราต้องเล่น part ดราม่าแล้วเป็นเรื่องครอบครัวหนักอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องมีเคาะสนิมอะไรให้มันแบบบ้างไหมคะสำหรับมากกี้เอง
มีบ้างนิดนึงนะยิ่งแบบว่าพอเป็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบ เราอ่ะไม่ชอบแบบว่าทุกเรื่องชาวบ้านเอางี้ดีกว่าไม่ชอบทุกเรื่องเอาเรื่องคนอื่นมาใส่ใจ
เออ เออ
แล้วก็ต้องมานั่งร้องไห้ในเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเอง
เออ
เออ
ไม่ชอบเลยปกติเลยแบบไม่เคยรับดราม่าเลยเวลามีดราม่ามานี่คือแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่อันเนี้ยรู้สึกว่ามันต้องแล้วแหละเราทำอาชีพนักแสดงมาก็นานแล้วเราจะแบบว่าขี้เกียจแบบนี้ไปตลอดไม่ได้
อ่าฮะ ไม่เอา
ขี้เกียจแบบนี้
เราจะแบบเราจะแบบว่า เอาแต่อะไรที่ง่ายๆแล้วหลังจากนั้นเราจะแบบเลือกแต่อะไรที่ง่ายๆอะไรที่ถนัด
เออเออ
อ่า
ถนัด เป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ได้แล้วแหละก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันเหนื่อยก็ต้องสู้สิวะกี้มันแบบยากก็ต้องทำก็ต้องสู้สิ
เออ
เราจะแบบ
อันนี้คือกี้คุยกับกี้
เราจะ ใช่กี้คุยกับกี้เราจะต้องสู้สิวะกี้เราจะเลือกแต่แบบง่ายๆกินหมูไปตลอดชีพหรอก็ไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ
กี้คุยกับกี้อยู่ ง่ายๆเออ
ยากๆบ้าง สู้
เออ mindset ใหม่
แล้วก่อนรับได้
แล้วเราเตรียมความพร้อมในครอบครัวยังไง
เตรียมความพร้อมในครอบครัวเหรอ คือโชคดีมันไม่ได้แบบเป็นคิวที่เป็นแบบจันทร์อังคารพุธจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราล็อกวันว่าโอเคเราถ่ายวันนี้วันนี้วันนี้นะวันนี้วันนี้วันนี้เราก็ทำการบ้านล่วงหน้าแล้วก็อ่ะตอนไปถ่ายก็ถ่ายปึ๊บให้แบบเรียบอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างแบบจัดแจงตารางได้ง่ายหน่อย
อืม
อย่างเมื่อกี้กี้บอกว่าสู้แต่ว่ามันมีฉาก
แล้วการรับงานของเรา
love scene อ่ะ
เออ
มันท้าทายเรามากเลยนะ
คือถ้าของพี่เทียบกับคนอื่นเนี่ยเบาไปเลย
แบบ
ของเราเน้นเรื่องแบบว่า ไม่ได้แบบเน้น love scene ขนาดนั้นแต่เน้นแบบว่าต่อสู้กับ
ปะทะอารมณ์
อารมณ์ต่อ กับอารมณ์ทั้งตัวเอง แล้วจะจัดการกับปัญหายังไง แล้วมีแบบสังคมคือแบบว่าคือตัวละครมันอยู่ในสังคมที่อยากแบบมีสื่อโทรทัศน์
อ่า
เจอต้องไปงานต้องออกอีเวนต์ต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ในวันที่แบบว่าตัวละครเนี่ยทุกข์เจอเรื่องที่แบบหนักมากๆแต่ต้องแบบออกมาแล้วยิ้มเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนักข่าวมาสัมภาษณ์ว่าแบบว่าแล้วเป็นยังไงคะกับสามีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า
อ่า อ่า
เป็นบทที่ ค่อนข้างสะท้อน complex
เป็นเมียหลวง
พอมาเล่นนะคะพอมาเล่นแล้วมันมีผลต่อ mindset เราไหมว่าแบบฉันจะกลับมาระแวงภัยเงียบกลัวภัยเงียบ
มันขัดกันไหมเพราะว่ามันก็ดูแบบไม่ได้
ใครเงียบ
สดลอยเหมือนกันนะ
มันดูไม่ได้ต่างกับชีวิตนะหมายถึงเราก็เป็นดาราเราก็เป็นเมียหลวง
มันก็คือเอาจริงๆนะตัวละครที่กี้เล่นน่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลย
อืม
มันสามารถเกิดขึ้นได้กับ หลายๆคน
อ่า
เราไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า อ่านบทไปแล้วก็
ฉันชีวิตใครนะ
เอ๊ะไหนขอเช็คโทรศัพท์สามี
อ่า
เอ๊ะยังไงนะ
คือว่าความหวาดระแวงมันมาเหรอ
แสดงว่าเล่นไปเอะไปเหรอ
เล่นไปก็มีบางทีเอ๊ะไปเพราะว่า
เออ
ในเรื่องเนี่ยมันคนใกล้ตัวหมดเลย
อ่า
มันคนใกล้ตัวหมดเลย
อ่า
อ๋อ
เราก็แบบว่า
เริ่มระแวงละ
ยังไงนะ
เริ่มระแวง
มีสะกิดไหมสะกิดไหมข้างๆแบบเอ๊ะเอ๊ะ
สามีงงกับพฤติกรรมเราไหม
เธอเธออะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่แต่ว่าเราก็แบบว่าไม่ได้แบบขนาดนั้นนะแต่ว่ามันขนาดอ่านเองยังแบบว่าพารานอยไปเองเลยยังแบบว่ากลัวไปเองแล้วแบบว่า
อ่า
เออ มันเป็นไปได้ง่ายเหมือนกันนะแบบ
เออ
อย่างบางทีเราอาจจะสนใจแต่ตัวเองมากเกินไปไม่ได้สนใจคนข้างตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการเตือนสติว่า
เออ
ทุกอย่างแบบการที่แบบว่าอยู่เป็นครอบครัวแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวละคือเราและเขาทำยังไงให้เรามีความสุขและเขาก็ต้องมีความสุขด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกี้ถ้าเจอในสถานการณ์เนี้ยถ้าตัวเองทำไงเพราะว่ามันก็เป็นดาราเหมือนกันในเรื่องอะ
ยากเหมือนกันนะ
อุ้ย
ยากเหมือนกันอ่ะ
หาทางออกไม่เจอเลยเหรอ
ก็ออกมาก็ต้องยิ้มอ่ะ
อ่า
คือเราออกมาก็ต้องแบบ มันถูกบังคับ มันถูกสถานการณ์บังคับอยู่แล้วแหละถ้าสมมติว่าเราอยู่ในจุด แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะจัดการเนี่ยว่าคิดไม่ออกคงโทรหาเพื่อน
ลองให้ก่อนไหม
เพราะแบบว่า
เพื่อนคนไหน
คงหลายคนเลยอ่ะอาจจะ
โอ้
ChatGPT ด้วยอีก
โอ้
แล้วอย่างพอบทมันหนักเนี้ยมีการกลับไปปรับทุกข์กับสามีไหมว่าเธอวันนี้ฉันเล่น dark มากฉันเล่นดราม่ามาก
ก็จะมีบอกว่าแบบโอ๊ยวันนี้แบบปวดหัวมากเลยอ่ะเครียดอ่ะมันร้องไห้แบบทั้งวันเลยอ่ะ คอก็เจ็บตาก็บวมบอกว่าโอ๊ยฉันไม่อยากถึงขั้นบอกฟ้องบอกว่าแบบ
ว่า
ไม่อยากเล่นแล้ว
โอ้
ไม่อยากเล่นแล้ว
สามีว่ายังไงอ่ะสามีว่ายังไง
เล่นไปเถอะ
เขาบอกว่าทำได้
อ๋อ
สู้ทำได้เธอทำได้อยู่แล้วอีกนิดนึงก็แบบจะเสร็จแล้ว คิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบบ่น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 ไปอย่างเงี้ยนะวันรุ่งขึ้นฉันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็
ไปทำงานต่อ
ไป
มีความกังวลเรื่องลูกๆบ้างไหมว่าเขาอาจจะได้เห็นได้เจอ เรื่องผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะไม่น่าจะเพราะว่าเขายังไม่ได้สนใจ ขนาดทุกวันนี้เปิดละครจีนให้ลูกดูยังลำบากเลยค่ะ
โอเค
อ่า
ขนาดเป็นเรื่องที่แบบว่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแบบรักเลยในตลาดสดอะไรอย่างเงี้ย feel อย่างเงี้ย
คือแส ดงว่าเป็นคนไม่ดูละคร
พอเขาเปิดมาเจอหน้าแม่เขาแบบว่า
ไม่ดู
เขาบอกอะไร boring
โอ้
น่า
อ๋อเบื่อเหรอเขาเบื่อ
น่าเบื่อเขาบอกว่ายังไม่ทันได้อะไรเลยเจอหน้าแม่ปุ๊บนี่คือแบบว่า
ลูก
เปลี่ยนเลย
ออยเลย
มามีเหรอมามีเหรอ boring
โอ้
boring เปลี่ยนไปดู
เป็น
การ์ตูน
โอ้
อ๋อ
น่าจะแบบว่ายังแบบว่าอยู่ใน
เออ
ช่วงเพลิดเพลินอ่ะ
เขาเรียกอะไร ช่วงที่ชอบดูการ์ตูนแล้วนางก็ไม่รู้ว่าแม่เล่นละคร
เออ
นางเหมือนเขาไม่เข้าใจอ่ะว่าแบบว่าแม่ทำงานอะไรถ้า
ไปเล่นทำไมอ๋อ
เขามาเคยแบบถามเราว่าแบบว่า มัมมี่ทำงานอะไรเหรอ บอกเขาเล่นละครไงละครอะไรอ่ะ
เออ
ก็ที่เคยเปิดให้ดูอ่ะแล้วเขาก็ทำหน้าแบบงงๆอะไรอย่าง
เออ
คนไหนคะคนไหนที่
เงี้ย ทั้งคู่
ทั้งคู่เลย
อ๋อเหรอ
แต่มีก้าจะขี้สังเกตเขาจะแบบว่าบางทีแบบเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามว่าทำไมคนถึงมองทำไมคนถึงต้องมองแบบนี้และถึงต้องแบบทำไมเขาถึงทัก
เออ
รู้จักเหรอใครอ่ะรู้จักกันเหรอ
เออ
ไม่รู้จักลูกถ้าไม่รู้จักแล้วทำไมถึงต้องทักกัน
ทักทำไมเออเออ
ก็สงสัยเขาน่าจะเห็นแบบนี้ในละครมั้ง
อ่า
ละคร
อะไร
แล้วเขาเชื่อไหมว่าแม่เขาเป็นนางเอก
แล้วเขาก็ไม่ถามละ
เขาเชื่อไหม
เออเออไม่เป็น
เขาไม่รู้
เราเสีย self ไหมเราเป็นนางเอกมาตลอด
ไม่รู้หรือไม่
ตอนนี้
ชีวิตนะ
เชื่อ
ลูกคิดว่าแม่ไม่มีงานทำอยู่
อ๋อ
อ๋อเป็นคนว่างงานเหรอ
ว่างงาน
คิดว่า
โอ๊ยตายละ
ตอนนี้คือลูกคือพ่อเป็นนักร้อง
เออ
อ่า
แต่แม่ไม่มีงานทำ
ส่วนแม่เนี่ยตามพ่อไม่มีงานทำ
ว้า
อ๋อก็คือเป็นคนว่างงานอยู่บ้าน
แล้วแม่รู้สึกยังไงที่ลูกคิดกับเราแบบนี้
เอาที่นางสะดวกเลยดิฉันนี่คือปวดเจ็บคอไปหมดละ
เออ เจ็บคอหมดแล้ว
นางไม่เข้าใจ
อ่า
แต่ละกลายเป็นคนตกงานเฉยเลย
แม่ไม่มีงานทำ
คือเขาไม่รู้ว่าแม่เคยเป็นสตาร์แบบ
เป็นนางเอก
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
ไม่รู้เลยเลยไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นรู้แต่ว่าพ่อเป็นนักร้อง
อ่า
เออ
แล้วไหนพ่อทำไมถึงต้องไป
ถักหัวอย่างนั้นล่ะ
นางชอบของนาง
แฟชั่นใหม่ของคุณพ่อ
นางชอบของนางแต่อันนี้เราไม่ขัดเพราะว่าพอผมขึ้นก็มองไม่เห็น
เออ อ่า
ใช่เราเลยเฉย
มีการแจ้งเตือนก่อนไหมว่าจะไปแล้วนะอย่างเงี้ย
เออจะไปต่อเลย
เขาก็ถามก่อนค่ะทุกอันเขาจะถามก่อนขอก่อนว่าแบบ โอเคไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกคือสำหรับเราอะส่วนตัวเราก็จะรู้สึกว่า ผมขึ้น7 วันก็มองไม่เห็นแล้วเป็นเราเราไม่สักเจ็บให้ไม่มีใครเห็น
เออ
แต่ถ้าเขาอยากจะเจ็บแบบไหนก็แล้วแต่
อ่
เออ
อย่างเวลาสักนี่เขามีเรื่องราวไหมเพราะว่าในร่างกายก็ต้องมีเรื่องราว
า เออใช่ใช่เขามี story ตลอดนะกับแต่ละรอยสักแต่ละรอยของเขาอ่ะ
ใช่ให้เขาบอกเองดีกว่าว่าแบบ story เขาคืออะไรไงแต่เขามีแบบเขาเป็นคนมี story อยู่แล้ว
เออ
ถึง story ไม่มีเขาก็สามารถสร้าง
สร้างได้
ได้ทุกอย่างอยู่ที่การสร้าง
เพื่อให้ได้สัก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เขาบ่นเรื่องความเจ็บไหมคะที่ห่วงจะแบบอ่อนโยนหรือเปล่า
พี่ไปด้วยวันนั้น
เป็นไงบ้างคะ
มีน้ำตาไหมคุณสามีมีน้ำตาไหม
คือแบบว่า มันไม่มีช่วงที่แบบว่าไม่เจ็บเลยอ่ะคือแบบว่าเห็นหน้าแล้วแบบว่า
เออเจ็บ
เจ็บรู้เลยว่าเจ็บ
เหมือนกี้เจ็บกว่าเลย
ไม่คือเวลาปกติอะถ้าเรายกรูปแบบยกเขาเรียกยกโทรศัพท์มาถ่าย
เออ
เขาจะฮึบเขาจะฮึบแล้วก็นั่งแบบเท่ๆ
ชิวๆ
คูลๆเพื่อที่เวลาเอาไปลงโซเชียลจะได้ดู
เท่เท่
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่ไม่มีภาพ cool เลยมันเก็บไม่ได้เลยมันแบบว่ามัน
มันโอยตลอด
คือแบบว่าหยีตาตลอดแบบว่า มันคงเจ็บอ่ะ
รู้สึกสงสารเขาไหมคะหรือว่า
เออสม
กลับไปกลับมา
ไม่เลือกเอง ไม่ได้สงสารแล้วก็ไม่ได้ส่ง
เออ
เลือกเองค่ะเลือกเองแต่เราก็ไปนั่งเป็นเพื่อนเนี่ยเผื่อนางจะอยากกินนู่นหานี่มันนานนะใช้เวลา7 ชั่วโมงแต่ละอันนะสองอันก็4
สี่
ตายเธอจะครึ่งวันไปแล้วเกินไปแล้ว
ใช่แต่ไม่ได้ทำติดกัน
อ่า
มีตรงไหนที่ยังไม่ได้สักอีกบ้างไหมคะ
เยอะเยอะเยอะ แยะถ้าจะบอกว่าเหลือก็เหลือเยอะ ถ้าจะบอกว่าเต็มก็เต็มเยอะ
ส่วนพี่กี้เราจะไปตรงไหนอีกไหมคะ
ไม่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ ชอบประมาณ ชอบประมาณนึงแล้วก็เรื่องราวในชีวิตไม่ได้มีเยอะแยะ ก็เลยแบบว่ามีแค่แบบชื่อลูกนิดๆหน่อยๆแค่นั้น
วันเกิดละ
วันเกิด
ค่ะ สนุกดีค่ะ
ปีนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้ไม่ได้จัดนานยัง
ที่จัดมา3 ปีแล้วปีที่แล้วก็จัด ปีก่อนหน้านี้ก็จัดก็สนุกดีค่ะ
แต่ปีนี้ทุกคนดูแบบ
พร้อมใจกันมา
อืม
ก็ โอ้ปีนี้คนมาเยอะเหมือนกันปีนี้คนมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็สนุกดีค่ะ ตายไป2 วันนะ
โอ้ คือจมไปเลย
36 ชั่วโมงกว่าที่จะฟื้น ไม่รู้ว่าอะไร ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ก็คือทำอะไรไปเยอะแยะมากมาย
จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็คือเรียกว่าคืนสังเวียน
ค่ะ
คือสังเวียน
ก็นานๆที
เออ
แล้วก็แบบว่ารวมตัวกับเพื่อนได้หลายๆคนมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งไป
มันก็ต้องสุดเหวี่ยงไปเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
สามีให้อะไรสามีให้อะไร
มีเสิร์ฟไหมคุณสามีเสิร์ฟอะไรไหม
สามีให้ของขวัญอะไรปีนี้
เขาให้ของขวัญมานานแล้ว แล้วเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งที่รวบไปเลย7 ปีจะได้ไม่ต้องมานั่งคิด
รวบ7 ปีเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน7 ปีเลยเหรอ
ไปเลยที่ปีที่เท่าไหร่แล้วว่าที่สาม
นับ
ปีที่
ที่ถ้าที่จะไม่ผิดที่จะได้อีกทีหนึ่งตอน3-4 ปีข้างหน้า
โอ้
ไม่งั้นที่เราอธิบายนิยามว่ามันทรงคุณค่าแค่ไหน
แสดงว่า
มันใหญ่
ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น
สิ่งนั้นมันอะไรอ่ะ
น่าจะลืมกันไปแล้วแหละเพราะว่ามัน 3 3 3 3 4 ปีได้ละ
ลืมนะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
รถเหรอ
ซื้อรถให้
มันคืออะไร
อ๋อซื้อรถ
รถอ๋อ
ใช่เพราะ
ก็เลยบวกไปเลย7ปี
บวกไปเลย7 ปีไม่ต้องมานั่งคิดว่าปีนี้จะให้อะไร
อ่า
เราไม่ add เพิ่มเลยเหรอ
เห็นไหม เราช้อยง่าย
เออเราไม่มี
add เพิ่มเลยเราอุตส่าห์เป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่น่ารักของ
อยากแอดออน
add เพิ่มไม่ต้องรอให้ถึงวัน
ลูก
โอ้
เกิดเราสามารถ
แอด แอดตลอดทางเหรอ
ขอบคุณ เราเป็นคนไหว้เก่ง
เออไว้สวยไว้สวย
เอ อนอบน้อม
โอเค
โอเคนะโอเคครับ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกี้
จริตแม่นี่สุดรส
ต่อมา
มาทางนี้นะ
เป็นถ่ายใกล้มากน่ากลัวมาก
กี้ขอสู้ๆอีกทีได้ไหมลูก
มันเป็นน่ากลัวมาก รูปลงที่ไหนอะ
เออเจอ
รูปลงอะไร โปรไฟล์เหรอถ่ายใกล้ขนาดนั้น
ไม่เลนวายเลนวาย